รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเรามาพบกับเจ้า Isuzu D-Max ปี 09 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Highlander ตัวสูงแท้นะครับ เป็นรถ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2005 นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ น่าจะเกิน 80% นะครับ เรื่องสีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ มีล้อแม็ก TE37 ให้ยางดีนะครับ หล่อๆนะครับ รถคันนี้ทรงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ถือว่าสวยนะครับ คันหน้าถือว่าเดิมนะครับ ห้องเครื่องมองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แผ่นดงแผ่นแดมกันร้อนก็ยังอยู่นะครับ มุมซ้ายมุมขวานี่เดิมสนิทนะครับ หน้าหลังไม่มีโดนแน่นอนนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ กระเป๋าหลังกระบะหลังนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คคมชัด ไม่มีโดนแน่นอนหน้าหลังเดิมนะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ รถคันนี้นะครับ ภายในสวยมากนะครับพวงมาลัยนะครับ ไม่เหลืองเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ คนทรงโซนหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ รวมๆแล้วถือว่าภายในนี่สวยจัดเลยนะครับ เรือนมงเรือนไม้อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 299,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะครับ แถวแถวสามพรานนะครับ วัดไร่ขิง ซอยวัดไร่ขิงนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวนี้ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับ แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้กับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ